ไล่หรือทุบ อะไรนะทะเลหมอกรีสอร์ท นะครับนี่เป็นเอกสารราชการผมขอเล่าให้ฟังจากเอกสารที่ได้มาเกี่ยวกับตัวของนายดำรงพิเดช ที่มีเอกสารทางราชการนะครับนายดำรงพิเดชที่เป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติได้ทำเอกเอกสารราชการ ทำเป็นโครงการว่าการรื้อทุบครั้งนี้ เจตนา มาปราบไม้กฤษณา นะครับขอสนธิกำลังเอกสารขอสนธิกำลัง ทั้งหมด ห้าพัน นาย นะครับจาก สิบแปด หน่วยอันนี้หนังสือราชการนะครับออกทีวีได้ นะครับจาก สิบ สิบ สิบแปด หน่วยนะครับแล้วก็ใช้กำลังคนทั้งหมด ห้าพัน คนแต่ว่าทางอุทยานได้เล่าให้ฟังว่าจะไปถึงที่นั่นประมาณ สามพัน กว่าคน แต่ว่าขอใช้งบประมาณ ห้าพัน ห้าพัน นาย จาก สิบแปด หน่วยคิดดูว่าเอามาจากปราจีนหนึ่ง แล้วก็เขตอนุรักษ์ที่สองศรีราชาเขตอนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง เขตอนุรักษ์ที่สี่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เขตอนุรักษ์ที่ห้าจังหวัดนครศรีธรรมราช อนุรักษ์ที่หกสงขลาที่เจ็ดนครราชสีมาที่แปดขอนแก่นที่เก้าอุบลราชธานีที่สิบอุดรธานีสิบเอ็ดพิษณุโลกสิบสองนครสวรรค์สิบสามแพร่สิบสี่ตากสิบห้าเชียงราย สิบหกเชียงใหม่ นะครับทั้งสิบแปดหน่วยเนี่ยเขียนโครงการว่าเอามาสำหรับใช้ในการนี้ แต่ว่าได้ทำเอกสารล่วงหน้า ประมาณวันที่ วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมลงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเพื่อจะมาใช้ในวันที่ยี่สิบห้า คิดดูว่าเขาเขียนโครงการสองวัน และสุดท้ายเอาคนมาจากเชียงใหม่ประสานงานภายในสองวัน มาจากสุราษฎร์ธานีมาจากอุดรธานีนะครับแต่เขียนโครงการวันที่ยี่สิบสามกำลังมาถึงวันที่ยี่สิบห้า ท่านคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมการประสานงานครั้งนี้ ของหน่วยงานราชการ แล้วก็มาเพื่อวัตถุประสงค์ มา มาปราบผู้บุกรุกปลูกไม้กฤษณา นะครับ นี่คือเอ่อข้อความที่นาย ดำรงพิเดชซึ่งเป็นรับการรับผิดชอบครั้งนี้นะครับได้เขียน มาเพื่อจะใช้การครั้งนี้ผมมีเอกสารเลยเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับข้อเท็จจริงยังไงก็ท่านลองพิจารณาเอานะครับที่มาไล่หรือทุบครั้งนี้ อันนี้นะครับมีเอกสารของนายดำรงพิเดชอีกชุดหนึ่งนะครับส่งมาจากเชียงรายเรื่องคดีความ นะครับ อันนี้ผมผมไม่ได้กล่าวร้ายนะครับแต่เอามาจากเอกสารนายดำรงพิเศษพิเดชถูกแจ้งความดำเนินคดีจาก ตำรวจภูธรภาคห้าได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย ดำเนินคดีลุกป่าสงวนแห่งชาติ สวน ป่ากิ่ว ทับยั้งซึ่งตามคำสั่งตำรวจภูธรภาคห้าที่ หนึ่งสี่หกทับสองห้าห้าสองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับลงวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริงทางอาญาจำนวนสองเรื่อง และกรณีบุกรุกป่าสงวน แห่งชาติ ป่าแม่ข้าวต้ม ห้วยลึกนะครับในสวนป่ากิ่วทับยั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายคณะกรรมการสืบสวนทำการสืบสวนข้อเท็จจริงจนเสร็จสิ้นแล้วมีความเห็นควรสอบสวนคดีดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดดังนี้หนึ่งนายดำรงพิเดช ป่าไม้จังหวัดเชียงรายในขณะนั้น มีความผิด ทำไม้สับหรือเผาโดยไม่ได้รับอนุญาตและ ก้น แผ้วถางเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นทำการทำลายป่าไม้นะครับเขาถูกถูกคดีทำลายแผ้วถางเหมือนเรามาก่อนนะนายดำรงพิเดชเนี่ยไม่รู้มาเป็นใหญ่เป็นโตได้ยังไงเนาะ นะครับอันดับที่สองนายเป็งคืออาจจะเป็นลูกน้องเขานะครับและเป็นเจ้าหน้าที่ ในในในการทำเอกสารปลอมเอกสารราชการปลอมนี่คือข้อกล่าวหาแต่ว่าคดีนี้ก็เงียบไปเหมือนกันหลังจาก นายพิเดชได้เป็นอธิบดีกรมอุทยาน นะครับเดี๋ยวอาจจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายที่เป็นจิตสาธารณะได้ตามคดีนี้หน่อยนะว่ามันไปถึงไหนนี่ผมผมเล่าให้ฟังว่าได้รับเอกสารมาแบบนี้ใครจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้บ้างครับกำนันเชิญครับ
เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวขอผมขอโยงไปนิดนะครับ
ครับ
จากการที่เขารวมกำลังแล้วก็รื้อถอนที่ทะเลหมอกนะครับ กำลังเข้ามาประมาณเกือบ ห้าพัน คนนะครับ
อ๋อครับ
ไปที่ทะเลหมอกก็ สามพัน กว่าคนนะครับ ขึ้นไปในที่นะครับในที่ภูทะเลดาวก็ เฉพาะปิกอัพสองร้อยกว่าคันนะครับพันกว่าคน คืนนั้นเข้ามาครบครับ
อ๋อ
แยกเป็นสองสายนะครับ